กรรมและวิธีแก้กรรมเสริมดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ให้เป็นคนมีเงินมีคำร่ำรวยเป็นเศรษฐีชีวิตเจริญรุ่งเรืองไม่มีปัญหาอุปสรรคเข้ามาเบียดเบียนในชีวิต ขอสวัสดีทุกท่านที่ท่านได้มาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันเป็นโชคชะตาวาสนาของท่านที่ชักนำท่านให้มาเจอคลิปนี้เพื่อท่านจะได้เสริมดวงแก้กรรมและเปิดดวงมหาโภคทรัพย์ให้ชีวิตท่านร่ำรวยไม่ติดติดขัดขัดอีกต่อไป ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังวิธีแก้กรรมเหล่านั้นฝากทุกท่านกดติดตามและพิมพ์คำว่าสาธุเพื่อเปิดทรัพย์รับโชคเปิดดวงร่ำดวงรวยด้วยนะครับและถ้าท่านมีญาติพี่น้องมีเพื่อนมีแฟนอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้พวกเขาดูเพื่อให้พวกเขาได้อยู่ในคลื่นแห่งเงินแห่งคำแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งต้องขอบอกทุกท่านก่อนว่าชีวิตของแต่ละคนมีบุญมีกรรมที่แตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วกรรมสองอย่างนั้นก็ส่งผลต่อชีวิตเราทั้งหมดแต่ว่าจะส่งผลน้อยหรือผลมากก็ขึ้นกับผลบุญหรือผลกรรมที่เราได้สร้างสมไว้นอกจากนั้นเราก็เลือกได้ว่าจะให้กรรมดีหรือกรรมชั่วส่งผลต่อชีวิตเรามากที่สุดถ้าเราทำกรรมดีเยอะกรรมดีก็จะส่งผลต่อชีวิตเราให้ชีวิตเราราบรื่นให้มีเงินมีคำได้โชคลาภโดยที่ไม่คาดคิด แต่ถ้าเรามีกรรมชั่วมากชีวิตของเราก็จะมีแต่ตกต่ำ ทำอะไรก็ไม่ขึ้นไม่เกินเพราะฉะนั้นแล้วตำราโหราศาสตร์จะมาเจาะวิธีแก้กรรมจะเป็นยังไงเชิญทุกท่านรับชมต่อไปนะครับ ตามตำราโหราศาสตร์ตำราที่ศักดิ์สิทธิ์และแม่นที่สุดที่คนแต่โบราณโบราณได้เชื่อถือได้กล่าวไว้ว่า กรรมดีของคนที่เกิดวันศุกร์นั้นก็คือคนเกิดวันศุกร์เป็นคนช่างพูดช่างจาเป็นคนมีเสน่ห์ทางด้านการพูดมีศิลปะในการพูดไม่ว่าจะพูดอะไรก็มีคนรักคนชอบผู้ใหญ่เอ็นดูสงสารและมักจะให้โอกาสให้ความช่วยเหลือและให้เวียกงานหากคนเกิดวันศุกร์ได้ทำงานเกี่ยวกับงานที่ต้องใช้วาทศิลป์จะเหมาะกับท่านมากนอกจากนี้คนที่เกิดวันศุกร์นั้นยังเป็นคนที่มีไหวพริบมีความสามารถและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ดี เพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์จึงมักจะได้เงินเดือนสูงได้งานที่ท้าทายหรืองานที่คนอื่นทำไม่ได้และทุกๆงานที่คนเกิดวันศุกร์ทำก็มักจะประสบผลสำเร็จได้ง่ายและบรรลุเป้าหมายได้ดี ไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรเข้ามาขัดขวางหรือมาทำให้ต้องลำบากใจ ไม่ว่าคนเกิดวันศุกร์จะจับอะไรทำอะไรก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายไปหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องคำเรื่องชีวิตการงานหรือเรื่องต่างๆซึ่งทุกๆงานที่คนเกิดวันศุกร์ทำนั้นล้วนแล้วแต่เป็นงานที่ยากและท้าทายสำหรับคนอื่นแต่คนเกิดวันศุกร์นั้นเป็นเรื่องที่ธรรมดามาก เนื่องจากว่าคนเกิดวันศุกร์นั้นเป็นคนมีบุญเยอะเป็นคนมีบุญสูงเรื่องโชคลาภก็มีอยู่แต่ไม่มากแต่ว่าเวลาไหนที่คนเกิดวันศุกร์ลำบากก็จะลำบากได้ไม่นานเนื่องจากว่าดวงโภคทรัพย์ของคนที่เกิดวันศุกร์มักจะเปิดอยู่ตลอด กรรมชั่วหรือกรรมไม่ดีของคนที่เกิดวันศุกร์นั้นมักจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเรื่องของความคิดและครอบครัวแม้ว่าคนที่เกิดวันศุกร์นั้นจะหาเงินได้มากการงานดี และไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานแต่เรื่องของสุขภาพเรื่องของความรักและครอบครัวนั้นมักจะมีปัญหาอยู่บ่อยๆปัญหาเหล่านั้นถึงจะไม่ใหญ่แต่ก็สามารถทำลายความสุขของคนที่เกิดวันศุกร์ได้ เรื่องสุขภาพนั้นก็ไม่หนักหนาสักเท่าไหร่แต่ว่าก็สามารถฉุดรั้งชีวิตของคนเกิดวันศุกร์ไม่ให้ก้าวหน้าเมื่อจะทำอะไร คิดมีแผนอะไรก็ต้องคำนึงถึงปัญหาของสุขภาพด้วยเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านที่เกิดวันศุกร์จงระมัดระวังตัวเองมีสติในการใช้ชีวิตอย่าทำงานหนักเกินไป จนลืมรักษาสุขภาพจนลืมสร้างคุณงามความดีให้กับตัวเองเพราะว่าถ้าท่านมีงานมีเงินมากแต่สุขภาพของท่านไม่ให้ทุกอย่างก็เท่ากับศูนย์ไม่มีประโยชน์อะไรครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้คนเกิดวันศุกร์ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองหมั่นสร้างน้ำกระทำบุญสร้างคุณงามความดีและหมั่นรักษาสุขภาพอย่าทำอะไรโลดโผนจนเกินไปเพราะปัญหาที่จะตามมาหนักแน่นอน การงานของคนที่เกิดวันศุกร์ราบรื่นดีไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคเข้ามารบเร้าให้ท่านต้องคิดมากไม่ว่าท่านจะมีโปรเจกต์อะไรทำธุรกิจอะไร ค้าขายอะไรท่านก็มีดวงที่จะประสบผลสำเร็จเพราะว่าดวงชะตาการงานการเงินของท่านได้เปิดแล้ว หรือถ้าท่านไม่ได้ทำงานท่านก็มีแววที่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้ลาภให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง เพราะตามตำราโหราศาสตร์ได้บอกชัดเจนเลยว่าคนที่เกิดวันศุกร์นั้นมีดวงร่ำดวงรวยในชีวิตเยอะมาก วิธีแก้กรรม เสริมดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ให้มีเงินมีทอง ให้ชีวิตไม่มีปัญหา นั่นก็คือ 1. ปล่อยสัตว์ให้เป็นอิสระ จะเป็นนก เป็นปลา หรือสัตว์อะไรก็ได้ และอุทิศหาเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตของเราไม่มีเจ้ากรรมนายเวรมาคอยจองเวรและชีวิตของเราจะราบรื่น 2. ใส่บาตรทุกๆเช้า หรือถ้าท่านไม่สะดวกก็ใส่บาตรทุกๆวันศีล เพื่อให้ชีวิตของท่านร่มเย็น และมีเงินมีทองเข้ามาในครอบครัว 3. รักษาศีลทุกๆวันศีล เพื่อให้ชีวิตของท่านร่มเย็น มีเทพเทวดาลงมาปกปักรักษา ให้ครอบครัวของท่านอยู่เย็นเป็นสุข และสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนตัวท่าน แล้วปัญหาสุขภาพในตัวท่านจะหมดไปครับ เป็นยังไงครับ นี่ก็คือกรรมและวิธีแก้กรรม เสริมดวงเงินล้านของคนที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงก็ฝากทุกท่านกดติดตามและพิมพ์คำว่าสาธุ เพื่อเปิดทรัพย์รับโชค เปิดดวงร่ำดวงรวยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ